สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรินดา อนันต์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 เลขที่ 29 จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องประวัติของพระเยซูประสูติเมื่อ 4 ปีก่อนคริสตกาลในเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีค่ะ ซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามารีได้หมั้นหมายกับชายคนหนึ่งชื่อว่าโยเซฟ ก่อนที่ทั้งสองจะแต่งงานกัน ได้มีทูตสวรรค์มาบอกกับมารีว่าเธอจะตั้งครรภ์จงตั้งชื่อบุตรชายนั้นว่าเยซู ซึ่งพอโยเซฟรู้ว่าฝั่งมารีจะตั้งครรภ์จึงไม่คิดที่จะแพร่งพรายเรื่องนี้ก็เลยจะถอนหมั้นอย่างลับๆ แต่ว่าก็มีทูตสวรรค์มาบอกกับโยเซฟว่า บุตรที่เกิดมานั้นไม่ใช่บุตรที่เกิดตามธรรมชาติ แต่เป็นบุตรที่เกิดขึ้นจากวิญญาณอันบริสุทธิ์ทำให้โยเซฟนะคะ ยอมรับมารีเป็นภรรยาค่ะ แต่ก็ไม่ได้สมสู่กับเธอค่ะ ขณะที่มารีกำลังตั้งครรภ์นะคะ จักรพรรดิออกัสตัสได้มีรับสั่งให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดินค่ะทำให้ทุกคนนะคะต้องกลับไปจดทะเบียนสำมะโนครัวที่บ้านเกิดของตนเองค่ะ จึงทำให้มีการเดินทางเป็นอย่างมากนะคะ รวมทั้งมารีแล้วก็โยเซฟนะคะ จึงต้องเดินทางกลับบ้านเกิดค่ะ โดยเดินทางออกจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีนะคะ ไปยังเมืองเบธเลเฮม แคว้นยูเดียค่ะ ซึ่งพออยู่ที่นั่นนะคะ ก็ทำให้มารีนะคะ ได้ประสูติบุตรค่ะ ต่อมานะคะได้มีทูตสวรรค์มาเข้าฝันกับโยเซฟนะคะ แล้วก็บอกให้พามารี กับเยซูนะคะ ไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์ค่ะ เนื่องจากกษัตริย์เฮโรดนะคะ ได้ทราบว่าจะมีบุตร บังเกิดขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนะคะทำให้มีความกังวลค่ะ จึงสั่งทหารไปสั่งฆ่าเด็กอายุตั้งแต่2 ขวบลงมาค่ะ แต่พอกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์นะคะ โยเซฟก็ได้พามารีแล้วก็เยซูกลับมาอยู่ที่เมืองนาซาเรตเช่นเดิมค่ะ ช่วงประกอบพระภารกิจนะคะ ต่อมานะคะ พระเยซูทรงรับบัพติศมาเมื่ออายุ 30 ปีที่แม่น้ำจอร์แดนค่ะ ต่อมาพระเยซูเสด็จได้ไปในถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นเวลาถึง 40 วัน 40 คืนนะคะ โดยไม่เสวยอะไรเลยค่ะ แต่กลับมีมารผจญพระองค์นะคะ โดยล่อลวงต่างๆนานา ให้พระองค์เนี่ยหวังจะให้พระองค์กราบลงนมัสการมารค่ะ แต่พระองค์ได้ตอบโต้ด้วยพระธรรมนะคะ มารจึงละพระองค์ไปค่ะ พระองค์ทรงเริ่มพระกิจจานุกิจโดยออกคำสั่งชนทั้งปวงนะคะ ให้กลับใจจากความบาปค่ะ พระองค์ตรัสพระธรรมคำสั่งสอน และทรงพระราชกิจไว้มากมายนะคะ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ภาคพันธสัญญาใหม่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหนังสือ4เล่มแรกนะคะ ได้แก่มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์นนะคะ ในการทรงพระราชกิจของพระเยซูนั้น พระองค์ได้ เรียกบุคคลต่างๆนะคะ เข้ามาเป็นสาวก ผลของการที่พระเยซูออกประกาศสั่งสอนรักษาโรคและทำการต่างๆมากมายนะคะทำให้มีผู้คนจำนวนมากติดตามพระองค์และมาเฝ้าพระองค์ค่ะ ในคำสั่งสอนของพระองค์นะคะ ได้ตอบว่าพวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์โดยตรงค่ะ ทำให้พวก ธรรมาจารย์และพวกฟาริสีนะคะ จึงคิดหาช่องทางที่จะฆ่าพระองค์เสียค่ะ เพราะเขาไม่ทราบว่าพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่ช่วยให้รอดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พระเยซูทรงทราบว่าพระองค์จะต้องทนทุกข์ทรมานจากพวกมหาปโรหิต และพวกธรรมาจารย์จนต้องถูกประหารนะคะ แต่ในวันที่3พระองค์จะถูกชุบให้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ตามที่ทรงได้ทำนายถึงเหตุการณ์ดังกล่าวล่วงหน้าไว้3ครั้ง หลังจากนั้นหนึ่งในสาวก 12 คนชื่อยูดาห์นะคะ ได้ไปหาพวกมหาปโรหิต แล้วตกลงว่าจะคุยหาช่องทางที่จะกำจัดพระเยซูค่ะ ซึ่งยูดาห์นะคะจะหาทางชี้ให้จับพระองค์นะคะ โดยแลกกับ 33 เหรียญเงินนะคะ ซึ่ง พระเยซูนะคะก็ได้ทราบว่ายูดาห์จะทรยศพระองค์นะคะ เมื่อถึงวันต้นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ พระองค์และสาวกนะคะ ได้ร่วมเสวยปัดกาด้วยกันอาหารที่เสวยประกอบด้วยขนมปังและน้ำองุ่นนะคะ ซึ่งเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของพระองค์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยูดาห์ได้พาทหารกับเจ้าหน้าที่ของพวกมหาปุโรหิตและ พวกฟาริสีนะคะ เข้ามาจับพระองค์พร้อมทั้งมีอาวุธค่ะ ยูดาห์นะคะ ตรงเข้ามาหาพระเยซูแล้วจูบคำนับพระองค์ คนเหล่านั้นจึงเข้ามาจับพระองค์ ซึ่งสาวกที่เหลือนะคะ ก็หนีไป พระเยซูนะคะถูก ผูกพับไปบ้านยาคาฟาสซึ่งเป็นมหาปุโรหิตประจำการทั้งพวกธรรมาจารย์และมหาปุโรหิตต่างพยายามหาพยานนะคะ มาปักปำให้พระองค์ค่ะ คนทั้งปวงนะคะ จึงต้องการปรับโทษให้พระองค์ถึงกับความตายเลยนะคะ เมื่อยูดาห์นะคะ เห็นว่าตนเองทำบาป ยูดาห์ก็เกิดสำนึกผิดกับใจนะคะนำเงินไปคืนให้กับพวกมหาปุโรหิต แต่คนเหล่านั้นนะคะไม่สนใจค่ะ ยูดาห์นะคะ จึงทิ้งเงินไว้แล้วก็ออกไปผูกคอตายค่ะ พอรุ่งเช้านะคะ พวกเขาได้พาพระเยซูนะคะ ไปให้ปิลาตค่ะ แต่ก็ไม่พบความผิดประการใดนะคะ จึงส่งไปให้กษัตริย์เฮโรดค่ะ แต่กษัตริย์เฮโรดก็ส่งกลับมานะคะ ให้ปิลาตในตอนนั้นนะคะ เป็นธรรมเนียมที่เจ้าเมืองจะปล่อยตัวนักโทษคนหนึ่งให้แก่ประชาชนค่ะ ตามใจชอบนะคะ ซึ่งมีบาราบัสกับพระเยซูนะคะ ซึ่งได้ปล่อยบาราบัสไปและโบยตีพระเยซูก่อนนำไปตรึงที่ไม้กางเขนค่ะ พระเยซูทรงถูก พวกทหารของปิลาตโบยตีนะคะ และหยามพระเกียรติหลายประการค่ะ พอวันศุกร์นะคะ พวกชาวยิวนะคะ ไม่ต้องการให้ศพนะคะ ค้างอยู่บนไม้กางเขนจนถึงวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์เป็นวันสะบาโต พวกทหารได้ทุบขาผู้ร้ายทั้งสองคนที่ถูกตรึงอยู่กับพระเยซูเพื่อที่จะเอาศพลงมาจากไม้กางเขนนะคะ เมื่อมาถึงพระเยซูจะเห็นว่าเสียชีวิตแล้ว พวกทหารจึงไม่ได้ทุบขานะคะ แต่ใช้ทวนแทงที่สีข้างของพระองค์ ทำให้โลหิตและน้ำไหลออกจากร่างกายพระองค์ โยเซฟแห่งอาริมาเรียนะคะ ได้มาขอพระศพของพระองค์ จากปิลาตนะคะ เอาผ้าป่านกับเครื่องหอมพันพระศพตามธรรมเนียมของชนชาติยิวค่ะ และเชิญพระศพไปประดิษฐานไว้ในอุโมงค์ฝังศพใหม่ที่ยังไม่ได้ฝังผู้ใดเลย จากนั้นนะคะก็กลิ้งก้อนหินขนาดใหญ่นะคะ มาปิดอุโมงค์ไว้ค่ะ วันที่3ผ่านไปนะคะเหล่าผู้หญิงนะคะได้มาที่อุโมงค์ทันใดนั้น ก็เกิดแผ่นดินไหวค่ะ แล้วก็มีทูตของพระองค์หนึ่งนะคะกลิ้งก้อนหินออกจากอุโมงค์ค่ะ แล้วบอกว่าพระเยซู ฟื้นคืนชีพจากความตายแล้วนะคะ ให้ไปพบพระองค์ที่แคว้นกาลิลีค่ะ แล้วบอกต่อๆกันไปพวกทหารโดยสั่งให้บอกบรรดาพวกชาวยิวนะคะ ว่าพวกสาวกแอบมาลักเอาศพไปตอนกลางการฟื้นคืนชีพของพระเยซูนะคะ พระองค์ทรงได้ปรากฏให้เหล่าสาวกและคนเป็นจำนวนมากได้เห็นนะคะ เพื่อที่จะได้เชื่อพยานและวางใจในพระองค์นะคะ ก่อนที่เสด็จจะขึ้นสวรรค์ต่อหน้าประชาชนจำนวนมากค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องประวัติของพระเยซูเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ